ขายหอพักติดถนนพหลโยธินใกล้มหาวิทยาลัยนะครับ เนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา หอพักมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้อง และก็มีตัวบ้านอีกหนึ่งหลัง สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ขายเพียง แปด ล้านบาท ใกล้เคียงมีสถานที่ท่องเที่ยวและตลาดใกล้ๆ ทำธุรกิจได้หรือทำเป็นโรงแรมได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาอยู่ที่หอพักหลังใหญ่นะครับ คุณผู้ชมด้านหน้าเป็นถนนพหลโยธินถนนสี่เลนเลยนะครับ แล้วก็ตัวบ้านนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่นะฮะ อยู่โซนด้านหน้า แล้วก็ตัวอาคารหอพักจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เป็นอาคารสองชั้นมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้องและมีชั้นดาดฟ้าที่เสริมด้วยหลังคาโครงเหล็กนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดำเนินกิจการได้เลยนะฮะ และตรงนี้อยู่ในช่วงของทางผ่านระหว่างจังหวัดด้วย คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนเป็นโรงแรมได้นะครับ ตรงนี้นะฮะอยู่เส้นพหลโยธินระหว่างอำเภอพานกับตัวเชียงรายนะครับ ใกล้ๆนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไว้ด้วย ด้านหน้านั้นกว้างขวางนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสิ่งปลูกสร้างนั้นปลูกเต็มพื้นที่นะฮะ ขายราคาไม่แพงนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะคุณผู้ชม แปด ล้านบาทเท่านั้น แปด ล้านบาทเท่านั้นนะ ได้ไปทั้งหมดนี้เลยคุณผู้ชม ได้ทั้งบ้านแล้วก็ได้ทั้งหอพักไปเลยนะครับคุณผู้ชม จากตัวหอพักนะฮะ ใกล้เคียงนั้นมีกาดโป่งแดงนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ แล้วก็ใกล้ๆมีบ่อน้ำร้อนด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งคนที่อยู่อาศัยละแวกนี้นะครับ เวลาจะจับจ่ายใช้สอยนะก็มาใช้บริการที่ตลาดนี้แหละ อาหารถูกนะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นตัวมหาวิทยาลัยราชมงคลเชียงรายนะครับ เป็นมหาลัยใหญ่เลยนะคุณผู้ชม โซนนี้มีนักศึกษาประจำจังหวัดมาเรียนเยอะพอสมควรนะครับ อยู่ระหว่างน้ำพุร้อนห้วยทรายขาวกับตัวมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับคุณผู้ชม ถ้าเราวิ่งมาจากเชียงรายนะครับ เราจะเจอตัวมหาวิทยาลัยก่อนนะครับ แล้วก็เลยไปนะฮะ ออกไปทางอำเภอพานนะครับ จากตัวมหาลัยนะ ขับตรงมาประมาณ สามจุดหก กิโลนะครับ คุณผู้ชม ตัวหอพักนั้นอยู่ซ้ายมือ นะฮะ ถนนนั้นเป็นถนนสี่เลนกว้างๆเลยคุณผู้ชม และโซนนี้เป็นเขตชุมชนใหญ่นะครับ มีนักศึกษามาเรียนที่นี่เยอะนะฮะ หรือถ้าคุณผู้ชมจะปรับเป็นโรงแรมห้องพักรายวันนั้นย่อมได้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิ ชุมชนนั้นใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมช่วงประมาณแถวแถวตีนเขานะก็จะมีวัดอุดมวารีนะครับเป็นวัดใหญ่ๆนะที่มีสายปฏิบัติธรรมนะครับมาที่นี่เยอะพอสมควร อ่าสำหรับผู้อยู่อาศัยนะ ลองดูนะครับตลาดเขาของถูกมากๆนะฮะ อ่าในช่วงต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมดูข้างในนะครับดูตั้งแต่ด้านหน้านะครับแล้วก็ขึ้นไปดูชั้นสองแล้วก็ค่อยไปดูตรงบริเวณหอพักอาคารหอพักด้านหลังนะครับจุดเด่นที่พลาดไม่ได้เลยคือตัวอาคารชั้นล่างนั้นเป็นอาคารโปร่งๆนะครับซึ่งสามารถเปิด เซเว่น อีเลฟเว่น ได้นะครับตรงนี้ยังไม่มีนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นจุดระหว่างทางนะครับชุมชนใหญ่น่าจะต้องมีสักที่หนึ่งนะฮะ อ่ารูปร่างประมาณนี้เลยนะครับด้านหน้าเป็นบ้านด้านหลังเป็นตัวอาคารนะครับ แล้วก็ตัวดาดฟ้านั้นเขาทำเป็นหลังคาไว้แล้วนะคุณผู้ชม อ่าปกติแล้วหลังคาของหอทั่วไปจะเป็นไม่หลังคาเลยก็เป็นตัวดาดฟ้าเปลือยๆนะอันนี้เขาเสริมนะเสริมไว้ น้ำไม่มีรั่วแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับคุณผู้ชม
หอพักหอพักด้านหน้า ติดถนน กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนพหลโยธินนะครับ อ่าเนี่ยฝั่งนี้ตรงไปก็จะไปเชียงรายนะฮะ แล้วก็ สำหรับตึกนี้นะครับจะอยู่ก่อนถึงตลาดโป่งแดงซึ่งตลาดโป่งแดงเลยไป สามร้อยเมตรนะครับประมาณสองร้อยกว่าเมตร แล้ว ตึกนี้ เป็น ลักษณะ ลักษณะเป็นบ้านนะฮะเป็นบ้านสองชั้นแล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นห้องนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชม ที่อยากจะค้าขายทำธุรกิจนะฮะตรงนี้ทำได้นะครับเพราะว่ารถผ่านไปผ่านมาตลอดและในขณะเดียวกันข้างหลัง ได้อาคารหอพักอีกยี่สิบสี่ห้องไปเลยนะครับ หอพักใหญ่ๆนะฮะอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยตรงนี้นี่เองนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้กว้างขวางนะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของถนนนั้นจะถึงตรงเสาไฟฟ้านะครับมุมตรงนี้เนี่ยสามารถจอดรถได้นะครับเวลามีรถเข้ามาซื้อของต่างๆเนี่ยจอดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดคันเลยนะครับหรือถ้าลึกเข้าไปด้านในนะเป็นสิบคันเนี่ยตรงนี้ได้นะฮะ เนี่ยกว้างๆเลย แล้วก็ ตัวบ้านนั้นข้างล่างเขาจะเปิดเป็นพื้นที่พื้นที่เปิดนะฮะแบ่งเป็นประตูสามบานนะครับ แล้วบริเวณด้านในนั้นเป็นสองช่องนะฮะสองช่องซ้ายตรงนี้เป็นพื้นที่โถงแล้วก็ด้านขวามุมนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะลักษณะของตัวตึกแบบนี้คุณผู้ชม ทำธุรกิจได้นะครับเปิดร้านค้าได้นะฮะหรือถ้าจะเปิดเซเว่นทำได้นะเพราะว่าแถวนี้ยังไม่มีนะครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงใหญ่ๆนะฮะความกว้างของล็อกนี้เนี่ย แปดเมตรนะครับลึกเข้าไปสิบกว่าเมตรด้วยกัน นะครับ ตรงด้านหน้าเป็นกระจกนะฮะเป็นกระจกหนึ่งชั้นมุ้งลวดแล้วก็มีเหล็กดัดด้วยนะครับ ไม่เพียงแค่สองช่องนี้นะครับถ้าหากว่าบวกช่องที่สามด้วยนะฮะ ก็ประมาณสิบกว่าเมตรเลยนะครับ สำหรับล็อกนี้นะฮะคุณผู้ชม เป็นล็อกที่แยกเป็นสองส่วน นะครับส่วนที่เป็น ห้องโถงตรงนี้นะครับซึ่งห้องโถงตรงนี้เนี่ยจะเชื่อมกับโถงใหญ่ของเราด้วยนะฮะก็จะมีประตูบานเลื่อนกั้นเอาไว้ ถ้าคุณผู้ชมต้องการใช้พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยสามารถทุบผนังตรงนี้นะครับเปิดทะลุนะฮะเป็นพื้นที่โถงใหญ่ได้เลยนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านในนะฮะ ตรงนี้เขาก็เสริมด้วยตัวห้องนอน นะครับ ถ้าเราทำเป็นร้านค้าเนี่ยห้องนี้เป็นห้องเก็บของได้นะฮะ มีห้องน้ำด้วยนะครับทุกคน ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีห้องน้ำหนึ่งห้อง ให้เช่าเฉพาะแค่ห้องนี้ก็ได้นะครับ นี่คุณผู้ชม ด้านข้างของเรานะครับยังมีพื้นที่เหลือนะ ระยะล่นจากตัว รั้วมาด้วยนะครับ พื้นที่ด้านหน้ากว้างๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างใน อันนี้เราเข้ามาดูในส่วนของ ตัวโถงหลักนะครับฝั่งซ้ายมือของเราเป็นบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ ถัดเข้ามาด้านในเป็นครัวนะฮะพื้นที่ครัวใหญ่ๆกว้างๆคุณผู้ชม จริงๆแล้วตรงนี้ทำร้านอาหารก็ได้นะ เน้นในเชิงของอยู่อาศัยแล้วก็เชิงธุรกิจนะครับ นี่เคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ ครัวใหญ่ๆนะฮะ ซึ่งมุมนี้คุณผู้ชมตั้งโต๊ะทานข้าวได้นะครับ ประตูด้านหลังนี้เดินทะลุมาก็เป็นส่วนของตัวหอพักแล้ว นะครับ หอพักเป็นหอพักสองชั้นนะครับ อ่านี่นะคุณผู้ชม ห้องน้ำนะฮะ ใหญ่ๆมุมนี้หนึ่งห้องแล้วก็มีห้องเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงชั้นสอง บันไดเป็นบันไดไม้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ดูเสาตรงนี้สิแบบใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ อ่ะเราขึ้นไปชั้นสองกัน ลักษณะของตัวข้างบนนะครับ ข้างบนนี้จะมีอยู่สองห้องนอนนะฮะแล้วก็จุดหลักของ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัวโถงนะครับ ซึ่งโถงเป็นโถงแนวยาวผู้ชมตั้งชุดโซฟามุมนี้ได้นะ นะฮะแล้วก็มุมนี้อาจจะเป็นพื้นที่ ทานข้าวได้นะครับซึ่งด้านนอกมีระเบียงด้วยนะฮะ หลายๆท่านนะ ถ้าเป็นบ้านสไตล์ของชาวต่างชาติเนี่ยเห็นมีหลายหลังที่เขาทำครัวไว้ตรงชั้นสอง นะครับฝั่งซ้ายของเราเป็นในส่วนของตัวห้องนอนนะครับในส่วนของด้านขวาตรงนี้คุณผู้ชม เป็นระเบียงนะฮะ ระเบียงตรงนี้เป็นระเบียงใหญ่นะครับมีเสริมตัวหลังคาไว้เรียบร้อยนะครับความกว้างของระเบียงน่าจะราวๆสามเมตรนะความยาวเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำเป็นครัวเปิดได้นะถ้าขี้เกียจแบบเดินขึ้นลงนะครับ หรืออาจจะเป็นมุมนั่งเล่นต่างๆ ได้หมดนะ มุมนี้อยู่บริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็เห็นวิวเขาด้วยนะฮะ นี่ ทางด้านนี้ก็ได้วิวเขานะครับ ตัวโถงกลางนะฮะบริเวณตัวฝ้าเนี่ยจะเป็น ฝ้าไม้นะครับ ลักษณะไม้แบบนี้เนี่ยเป็น อายุการใช้งานนั้นอีกนานนะครับ เป็นกลุ่มของไม้เนื้อแข็งต่างๆ แล้วก็ตรงนี้มี จัดไว้เป็นห้องนอนนะครับ มีห้องน้ำติดๆกันนะครับหนึ่งห้อง ส่วนห้องนอนใหญ่ของเรานะครับ ห้องนอนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณด้านหลังมุมนี้ อ่าตรงนี้เลย มีห้องน้ำในตัวนะครับติดแอร์ไว้เรียบร้อย ฝ้าไม้เหมือนกันนะครับ ชั้นสองก็มีประมาณนี้นะครับ มีพื้นที่ทานข้าวตรงนี้ มีระเบียงนะครับตรงนี้พื้นที่ สำหรับนั่งเล่นนะครับนั่งดูทีวีได้ห้องนอนสองห้องนอนห้องน้ำสองห้องน้ำ นะครับอันนี้คือในส่วนของชั้นสองนะ ในส่วนของตัว หอพักนะครับ ทางเข้าออกเนี่ยเป็นทางเข้าออกของรถยนต์ได้เลยนะ อ่ามีประตูบานใหญ่นะครับกั้นความเป็นส่วนตัวนะฮะ เมื่อเข้ามาข้างในตรงนี้เนี่ยจอดรถชิดกับริมรั้วได้นะครับ มีพื้นที่ สำหรับจอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับเพียงพอนะเพียงพอตัวอาคารเป็นอาคารสองชั้นแล้วก็เสริมด้วยตัวหลังคาเพื่อความสะดวกต่อผู้พักอาศัยนะครับเจ้าของต่อเติมหลังคานะฮะทั้งตัว ที่เป็นพื้นที่โรงจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณดาดฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมมาจากทางครัวนะฮะ ลักษณะของห้องนะคุณผู้ชม จะแบ่งซ้ายขวานะครับ ฟากละหกห้องนะครับมีทั้งหมดสี่ฝั่ง ข้างล่างนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะชั้นล่างและชั้นบน นะครับหก สี่ ยี่สิบสี่นะฮะยี่สิบสี่ห้องนะครับแต่ละฝั่งนั้นเรียงกันหกห้องยาวๆเลยนะครับข้างในก็จะเป็นห้องใหญ่ๆ ติดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยพวกระบบที่เป็น ไฟต่างๆนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าแยกไว้ต่างหาก นะครับเป็นลายห้องไป ในส่วนของตัวห้องก็จะเป็น ห้องไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ห้องนี้พิเศษมากเลยนะ เชื่อมไป กับอีกห้องได้ด้วยนะครับสองห้องนี้คอนเนคกันนะฮะ ลักษณะของห้องก็จะเป็นตัวห้องหลัก นะครับสำหรับอยู่อาศัยมีตู้เย็นมีเตียงให้เรียบร้อยนะครับถัดมาก็เป็น พื้นที่ครัว นะฮะเป็นครัวอันเนี้ยเวลาผู้ผู้เช่าเนี่ยอยู่อาศัยก็ทำอาหารได้สบายๆนะครับแล้วก็รวมถึงพื้นที่ตากผ้าในร่มนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เหลือเพียงพอเลยนะฮะ ตัวห้องน้ำนะห้องน้ำก็ออกแบบ ให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับเวลาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเป็น ไม่ได้เป็นเหมือน หอพักทั่วไปนะครับที่แบบห้องน้ำเล็กๆเนาะอันนี้แบบจัดเต็มมาเลยนะครับ ตรงนี้คอนเน็กกัน คุณผู้ชมห้องนี้คอนเน็กกันนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดได้นะฮะลักษณะของห้องก็เหมือนเหมือนกันนะครับตัวห้องน้ำต่างๆนั้นจัดจัดจัดมาใหญ่เลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้ นะครับมีพัดลมให้เรียบร้อยตรงนี้เนี่ยอากาศไม่ร้อนนะโซนนี้อากาศไม่ร้อนส่วนน้อยมากนะครับที่ จะติดตั้งแอร์นะฮะ ตัวช่องทางเดินนะครับตรงนี้ก็กว้างขวางนะฮะ กว้างขวางเลยนะครับ ไม่อึดอัด พวกระบบน้ำระบบไฟต่างๆอันนี้ไม่ต้องทำแล้วนะคุณผู้ชมรันต่อได้อีกยาวๆนะครับ นี่ด้านหลังนะด้านหลังได้วิวเขาด้วยนะครับ ระบบน้ำเดี๋ยวเราวนมาดูระบบน้ำนิดนึง มี แท้งน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับหนึ่งแท้งไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน เนี่ยข้างๆของตัวหอพักก็ประมาณนี้แหละ จริงๆถ้ารถมอเตอร์ไซค์จอดไม่พอนะเสียบเสียบแถวนี้ได้นะครับ จุดที่ติดกับเพื่อนบ้านเขาก็เสริม เป็นรั้วเหล็กนะครับสูงขึ้นไปประมาณสองเมตรกว่า ไม่กวนเพื่อนบ้านดีนะครับ ตัวชั้นสองล่ะ ชั้นสองของเรานะบันไดใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับ เหมือนกัน ทุกคน ห้องทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ นี่ ไป เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนหน่อย ข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นลานใหญ่ๆเลยทุกคน เปิดเป็นร้านอาหารได้นะตรงนี้ เสริมเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องหลังคารั่วเลยนะฮะ ระบบน้ำก็เสริมด้วยแท้งน้ำนะครับเหลือเฟือ เหลือเฟือเพียงพอเลยคุณผู้ชม มีเพื่อนบ้านนะครับ มหาลัยก็อยู่ใกล้ๆ